คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการทบทวนและวางแผนอนาคต การผ่อนคลายจิตใจ และการจัดการกับเรื่องราวที่ค้างคา โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ๆ อาจยังไม่ชัดเจนนัก แต่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเตรียมความพร้อม และสร้างสรรค์ไอเดีย การติดต่อประสานงานกับผู้คน ควรเน้นความเข้าใจและประนีประนอม การงาน ด้านการงาน วันนี้อาจมีความเปลี่ยนแปลงหรือความไม่แน่นอนในตำแหน่งหน้าที่ จึงไม่ควรรีบขยับหรือตอบโต้อะไรมากนัก หากมีข้อติดขัด ควรเน้นการชี้แจงความจริงและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า การมีไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่ดี แต่การนำเสนอผลงาน หรือการสอบสัมภาษณ์อาจต้องใช้ความรอบคอบเป็นพิเศษ โอกาสในงานเสริมเพิ่มเติมจากงานประจำอาจมีเข้ามา แต่ความพิจารณาอย่างถี่ถ้วนถึงความเสี่ยงและความคุ้มค่า การเงิน การเงินมีแนวโน้มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และสามารถคลี่คลายข้อติดขัดได้หมด ช่วงปลายสัปดาห์อาจมีรายรับที่ดีขึ้น การลงทุนในตลาดทุน หากพิจารณาอย่างรอบคอบและครบทุกปัจจัย จะสามารถทำกำไรได้ดีในเวลานี้ อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังการใช้จ่ายที่ต้องรอบคอบ และหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในวันนี้ เนื่องจากเป็นวันโลกาวินาศ ความรัก สำหรับคนโสด วันนี้อาจยังไม่มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆที่คู่ควรอย่างชัดเจนนัก คนที่เข้ามาอาจมีแนวโน้มยังไม่จริงใจ หรือจริงจังในความสัมพันธ์เท่าที่ควร คนที่แอบชอบอาจยังไม่แสดงออกอย่างชัดเจน สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่จะได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจ ให้คนรักได้อย่างสมบูรณ์ จากปัจจัยแวดล้อมที่เอื้ออำนวย ความใช้โอกาสนี้ในการสร้างความเข้าใจและความมั่นคงในความสัมพันธ์ สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมถือว่าแข็งแรง แต่สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย อาจเป็นเหตุให้เจ็บป่วยง่าย ควรดูแลตนเองให้ดีเป็นพิเศษ เพื่อไม่ให้กระทบต่อกิจกรรมและภารกิจสำคัญในชีวิตประจำวัน ด้านสุขภาพใจ อาจมีเรื่องคิดมากกังวลใจ หรืออารมณ์ไม่นิ่ง จิตใจหวั่นไหวได้บ้าง การพักผ่อนให้เพียงพอ การผ่อนคลาย และการเจริญภาวนา จะช่วยให้จิตใจสงบและแข็งแรงขึ้น อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคที่อาจทำให้สิ่งที่ต้องการไม่สำเร็จ หรือติดขัด ไม่ราบรื่น มักมาจากการตัดสินใจที่รีบร้อน หรือการมองข้ามรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ การที่ดาวเสาร์พักกลับเข้าราศีกุมในวันนี้ อาจนำพาปัญหาเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มคน หรือความคาดหวังที่ไม่เป็นจริงกลับมาให้แก้ไข ความประมาท หรือการหลงเชื่อสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงก็เป็นสิ่งที่ควรระวัง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน ควรเน้นการทำงานที่ละเอียดรอบคอบ และการสื่อสารที่ชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด หากมีปัญหาให้ปรึกษาผู้มีประสบการณ์และใช้สติในการแก้ไข ด้านการเงิน ควรจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด และหลีกเลี่ยงการตัดสินใจลงทุนที่ใหญ่โต หรือมีความเสี่ยงสูงในวันนี้ การออมและการวางแผนการเงินระยะยาว จะช่วยสร้างความมั่นคง ด้านความรัก คนโสดควรใช้เวลากับตัวเอง พัฒนาคุณค่าภายใน และไม่ควรรีบร้อนในความสัมพันธ์ คนมีคู่ควรสื่อสารกันอย่างเปิดอก และหาโอกาสทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านสุขภาพ ดูแลสุขภาพกายด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอสำหรับสุขภาพใจ อาจมีเรื่องคิดมากกังวลใจ หรืออารมณ์ไม่นิ่งจิตใจหวั่นไหวได้บ้าง การพักผ่อนให้เพียงพอ การผ่อนคลาย และการเจริญภาวนาจะช่วยให้จิตใจสงบและแข็งแรงขึ้น